ขนาดร้านลาบมึงยังไปเก็บเสียค่าลิขสิทธิ์กับเขาเหรอเนี่ยเขาบอกเนี่ย ต่อไปเนี้ยร้านลาบร้านที่อะไรมึงเปิดไปเลยนะ ห้ามไปเก็บนะ นักร้องประจำเล่นไปเลยน้องใครไปเก็บบอกพี่มาไม่มีใครเข้าข้างสิบริษัทเลยนะเนี่ย กูก็อยากจะไฟกับอากูเหมือนกันอะ มาฟ้องกูเลยกูจะฟ้องให้ดู มึงรวยใช่ไหม แหมสำนึกบุญคุณกูมั่ง และทุกอย่างที่เอาไปทำพี่อะไรเนี่ยกูได้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เอกสารกูมันหายเพราะกูเลิกกันเสกมันทำหาย
เออ
ไปเอามา กูทวงมา3 ปีแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อน
เนี่ยมาลองพูดไปหลายรอบว่าวันนี้ต้องได้อะ
ครับ
ไหนฟ้าใหม่มันอยู่ชั้นไหนเดี๋ยวจะไปหาเอง
วันนี้ไม่ได้เข้ามาครับ
เมื่อกี้บอกว่ามา
คุณฟ้าใหม่คุณฟ้าใหม่
รู้สึกว่าพอกูมานี่แม่งไม่มาเดี๋ยวพรุ่งนี้เมื่อรืนนี้กูมาทุกวันเลยสัญญามา กูบอกกูไม่คุยกับเด็กกูบอกไว้แล้วนะกูก็นี่ก็รุ่นใหญ่นะไม่ใช่แม่งกะโหลกกะลาเป็นปัญญาอ่อนเหมือนสมัยก่อนต้องคอยตามอะไรพวกเหี้ย แชร์ไปด้วยนะคะเยอะๆทุกอย่างค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงตัวเนี้ยไม่ใช่ตัวที่การอยากเห็นใช่ไหมจ๊ะ
อันนี้มาเกี่ยวอะไรกูเซ็งกูก็โง่ดิทั้งหมดทุกอย่างของกูไม่ใช่ของมัน ให้มันเห็นกันนี่พยานฟ้าใหม่อากูพี่เล็กพี่ออสพี่เจือตัวต้นเรื่องทั้งหลายไม่กล้ามากูอยากจะรู้เป็นลูกผู้ชายเปล่าวะ อ่ะ ลิขสิทธิ์ทั้งหมดของเสกนะคะแล้วก็อยากร้องแล้วร้องกันไปเลย ใครไปเก็บบอกกูเลย คิดได้ยังไงวะเก็บลูกค้ากู เพลงละ400,000ค่าตัวกูยังไม่ถึงเลย กูบอกแล้วอย่าให้ ถ้าไม่เรียบร้อยกูเดือดจาก GMM เลยกูพูดจริงทำจริงไม่มีใครเหมือนกูในโลกนี้ กูบอกแล้วนะกูเคยเป็นคนดีนะพูดจาเพราะพวกมึงทำร้ายพวกกู ทำร้ายครอบครัวกู พันล้านล้านยัง ไม่เท่ากับจิตใจของทั้ง5 คนที่แตกไปคนละทิศละทางเลย มนุษยธรรมศีลธรรมอะไรเหี้ยเนี่ยพวกมึงเรียนกันบ้างไหม กูอยากจะรู้สมัยโบราณมันไม่มีสอนกันไง
อันนี้จริงๆคือ ถามนี่ถามแบบสบายๆนะการ
แกไม่สบายอยากถามก็ถามไปดิตอบได้ก็จะตอบตอบไม่ได้ก็ไม่ตอบ
อ่ะโอเค โอเคเอาอยากตอบคือให้ตอบนะ อันนี้จริงๆเธอต้องการดูสำเนาที่ตอนเสกมาอยู่แกรมมี่ใหม่ๆใช่ไหม
ตั้งแต่ลายเซ็นแรกถึงลายเซ็นสุดท้ายและทุกอย่างที่ทำมาเนี่ยไวน่งไวนิวที่อะไรเนี่ยกูอยากรู้ส่วนแบ่งทำไมไม่รายงานทำไมไม่ขออนุญาตกูในเมื่อกูเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ ทำไมทำออกมาแม่งจนบัดเนี้ยแล้วเสือกมาบอกว่า 2,000 ล้าน อะไรพี่ตีอ่ะ แม่งทำไมกูจะไม่ได้ทำเงินให้แกรมมี่ 2,000 ล้านในเมื่อกูยังมีเป็นละพันล้านเหมือนกันเนี่ย กูโกงถูกโกงเท่าไหร่ก็โกงไปดิเอาไปดิกูยังไม่หมดเนี่ย
ตัวสัญญา
ตัวสัญญาทั้งหมด
กับตัวส่วนแบ่งที่ผ่านมา
กับตัว อยากให้เคลียร์ declare นะคะขอเรื่องของสัดส่วน
ใช่ไหม
พี่เสกทำให้มีตึกแกรมมี่เห็นไหม
แล้วก็
ชาวบ้านเขารู้กันหมด เนี่ยให้ชาวบ้านรู้เลยไม่ใช่มาคุยหลบๆซ่อนๆอีพี่เล็กพี่ออสมึงทำร้ายลูกกู แค่โทรศัพท์มาแค่เด็กๆเป็นยังไงบ้างพวกมึงไม่ต้องโทรมาหรอกอีโก้สูงนี่เป็นผู้ใหญ่ที่อะไรกูนี่ก็รุ่นใหญ่เหมือนกันให้อีเลขาไอ้หนูใหญ่มึงโทรมาก็ได้เด็กเป็นยังไงบ้างกูก็ไม่มาเดือดอย่างนี้แล้ว เพราะมึงบอกเองว่าจะเอาเงินไปให้ลูกๆกูแล้วเป็นไงทำผัวกูพังพินาศ กูไม่เอาใครแล้วกูจะบอกให้เนื้อร้องทำนองเรียบเรียงเสกสรรสุขพิมายพี่การสู้ๆกูอยากจะรู้เหมือนกันฟ้องกูมาดูกูจะฟ้องแม่ง 5,000 ล้านเหมือนกันเนี่ย ไอ้บริษัทของอากูเนี่ยฟ้าใหม่ ทุนประกัน800 ล้าน ยังมาทำขอทำสัญญากับการขอให้พี่การลงว่ารวมลิขสิทธิ์แล้วด้วยนี่มีหลักฐานทั้งหมด คืออะไร แล้วมาเอาลิขสิทธิ์ของการไปทำไม เดี๋ยวจะปริ้นมาให้ดู ทุนประกัน800 ล้านเนี่ยมีชื่อฟ้าใหม่มีชื่ออากูเนี่ยอะลำลงชัยธรรมเฮียเนี่ย ขนาดกูมันยังบอกว่ารวมลิขสิทธิ์ให้เขียนว่ารวมลิขสิทธิ์เลย เพราะฉะนั้นมันเป็นของการอยู่แล้ว ครบ10 ปีเป็นของศิลปินที่สร้างสรรค์ผลงานแต่เพียงผู้เดียวอยู่แล้ว คุณจะใช้มาตราไหนมา อ่ะเอามาเอามาน้องเอามาดิ เอามาให้เช็คสิ
ต้องเปิดกฎหมายให้ดูเหรอ หรือว่า
ตัวที่เสกเซ็นเนี่ยแล้วก็เปิดกฎหมายมาว่าเอาข้อไหนไปให้เสกเซ็นเนี่ย
ต้องรอดูสัญญา
มึงเปิดมาก่อน
เปิดจากอันไหน
เนี่ยคุณใช้มาตราอะไรมา ตัวกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ย ของใครก็ช่างไม่สนใจแต่อยากจะรู้ว่าคุณใช้ข้อไหนปีไหน ควายขนาดนี้มึงยังจ้างกันมาได้เหรอมึงแปลที่ไทยเป็นไทยอ่ะ กูก็อยากจะรู้ว่าหุ้นแกรมมี่อ่ะแม่งจะตกไหม กูยังไม่ได้ถือหุ้นในอยากจะรู้ว่าหุ้นแกรมมี่อ่ะแม่งจะตกไหม กูยังไม่ได้ถือหุ้นในแกรมมี่เลย แต่ให้กูมาทำงานเป็นวัวคืออะไร พี่ตี มึงฉีกสัญญามึงทำเหมือนเสกโลโซเป็น ขยะ จัดการมันไปเลยเห็นไหม มีใครเข้าข้างมั้ยเนี่ยอยู่ดิพวก GMM เนี่ย ใช่ชอบแบบเถื่อนทนเถื่อนก็ต้องเอาแบบเนี้ย กูสาใส่หัวโขนพูดดีแม่งไม่ชอบ
อันนี้คือขอสำเนามาเป็นปีเลยใช่ไหม
3 ปีละ3 หรือ 4พี่ไหม
จะ ตั้งแต่ ก่อนการเข้าโรงพยาบาลอะ
เกือบประมาณเกือบ4 ปี
ช่วงนั้นอะ พอดี นัดจะเข้า
ก่อนโควิด
นัดการพอดีว่านั้นการอุบัติเหตุเข้าโรงพยาบาลพอดีอุบัติเหตุ
เกือบ4 ปีนะ ไม่ใช่ไม่รอทุกอย่างที่การเหวี่ยงเนี่ยรอมันเป็น10 ปีนะจะบอกให้ไม่ได้ว่าเป็นคนใจร้อนนะจนไม่ไหวละถึงต้องเดือดเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่รอนะ แต่แม่งแต่ละคนเอาเปรียบชิบหาย ของผัวของลูกกู
ใจเย็นๆ
เย็นแล้วได้ละกูรอมา4 ปีละ
ก็ ไอ้ที่เลยไปแล้วก็แล้วไป ก็เริ่มใหม่
พี่ก็คิดไปเองเหอะวันที่1กูคิดตั้งแต่20 กว่าปีที่แล้วแล้ว กูก็อยากจะรู้ว่า ศิลปินเขารักเสกหรือรัก GMM ขนาดร้านลาบมึงยังไปเก็บเสียค่าลิขสิทธิ์กับเขาเหรอเนี่ยเขาบอกเนี่ย ต่อไปเนี้ยร้านลาบร้านที่อะไรมึงเปิดไปเลยนะ ห้ามไปเก็บนะ นักร้องประจำเล่นไปเลยน้องใครไปเก็บบอกพี่มา อยากเปิดเพลงเสกโลโซก็เปิดเข้าไปกับโลโซ อยากร้องนักร้องประจำผับต่างๆอยากร้องมึงร้องไปเลยใครกวนตีนมึงทักมาหากูมึงรู้อยู่แล้วคอนแทคกูอะ ไหนอะ เอามาดูสิปิ้นมายัง
อ๋อยังที่พี่ไปที่ไหน
ไปอธิบายกันไปเร็วๆกูเสียเวลามาหาแดก
ไม่ใช่ การก็ถามบอกว่าเวลา ถ้าพี่แปลผิดก็แปลใหม่นะ
ครับ
การก็บอกเวลา ทำสัญญากับศิลปินใช้
ร้องไปเลยค่ะทุกร้านร้องไป
ครับ
กฎหมายมาตราอะไรใช่ไหม
อ๋อก็คือจะทำกฎหมายตาม
ไปพิมพ์ปิ้นออกมากูจะอ่านเองไปไปไปเร็วๆไม่มีใครเข้าข้างสิบริษัทเลยนะเนี่ย กูก็อยากจะไฟกับอากูเหมือนกันน่ะอ่ะมาฟ้องกูเลยกูจะฟ้องให้ดู มึงรวยใช่ไหม แหมสำนึกบุญคุณกูมั่ง2,000 ล้านนะเสกพูดตั้งแต่ปี54แม่งปีนี้ปี67แม่งป่านนี้เป็น 3,000 ล้านแล้วมั้ง สำนึกบุญคุณก็ไม่สำนึกเสือกมาบอกว่า กูอ่านหมดแหละ ถ้า 2,000 ล้านจริงๆเองก็ต้องรวยกว่านี้แม่งมึงให้กับหุ้นกูสักหุ้นไหม
ครับพี่
ขนาดกูยังมีเป็นพันล้านเลย
ครับ
แล้วคิดเหรอว่า GMM จะมีไม่ถึง 2,000 ล้านเมื่อปี 54
ได้ครับพี่ครับ
กูไม่ร่วมงานแล้วค่ะ ฝากแชร์ไปด้วยค่ะไลฟ์เนี้ยฝากแชร์ไปถ้ากูไม่ได้จบกูจะไลฟ์อยู่อย่างเงี้ยทั้งคืนเดี๋ยวกูจะขึ้นไปดูทุกชั้นเลยมึงรีบหนีไปไอ้พวกออดเนี่ย เกลียดมากไอ้พวก GMM พวกกูช้ำขนาดไหนคิดมั่งไหมยื่นมือขึ้นมามั่งไหมแม้แต่โทรศัพท์พวกมึงยังไม่คิดเลยที่จะโทรมาบอกว่าเด็กๆเป็นยังไง พวกกูกับเสกเนี่ยคือทำอะไรด้วยใจไม่ใช่ด้วยเงิน อ่านก่อนสิคร่าวๆอ่ะ
ตัวสัญญา
มันอ่านมันไม่ได้ถ่ายรูปมันจะไปเปิดเผยที่ไหนวะ มึงบ้าไหมเนี่ยกูกี่อยู่กี่ชั่วโมงอะเนี่ยไปอ่านก่อนได้ยังไง มึงเป็นใครเนี่ยไปเรียกไอ้กูมาเลยคนไหนคุยไม่รู้เรื่องออกไป ของของการของของเสกของของลูก ออกไป พูดให้จบเอาเอกสารให้กูอ่าน กูเสียเวลาไปกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืม
กูบอกแล้วไงให้ฟ้าใหม่กับกูมาทำไมไม่ให้มา เอามา แชร์ไปเลยค่ะ นั่งจะฟ้องก็ฟ้องกันกูก็จะฟ้องเหมือนกันแหละอะแม่งจะมาเอาของของชาวบ้านโอ้โหสันดานบริษัทที่อะไรเนี่ย แม่งอยู่มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย4 5 6 7แม่ง4 ชั่วโมงยังไม่ได้เลย ทำให้มันเป็นธรรมกับการกับครอบครัวการลูกของการไป อย่ามาเอาเปรียบการนักเลย งานก็งานของการกับเสกเสกก็คือของการตัวคนเดียวกันจดทะเบียนสมรสลูกก็ลูกของการกับเสก แล้วจะเอาอะไรกันเนี่ย ไหนว่าฉีกสัญญาให้เอาไปเผาแผ่นซีดี แล้วมันยังมาเอาของคนอื่นเขาไปหาแดกอยู่ไม่อายเหรอ อยู่ให้กูล้มโต๊ะที่กูล้มมาเยอะแล้วนะเนี่ยกูจะบอกให้ กูไม่ใช่คนธรรมดานะกูไม่เหมือนใคร ถ้าไปให้คนอื่นอ่ะอาจจะโง่ๆเขาเซ็นอ่ะ กูขอเตือนเลยนะนักร้องนักดนตรีพวกมึงเนี่ยก่อนที่จะเซ็นสัญญากับพวกค่ายใหญ่ๆเนี่ยมึงดูดีๆก่อน พี่เสกไม่คู่ควรที่จะมาเหยียบที่ต่ำๆแบบนี้หรอก ไหนบอกอย่างนั้นอย่างนี้แม่งเอาเพลงของกูมาหาแดก จนทุกวันเนี้ย แม่งงาน festival มาเก็บเงินลูกค้าการลิขสิทธิ์เพลงละ400,000กูแม่งจะกระทืบให้ทั้ง GMM นะ การไม่ได้ดุเฉพาะ การดุเฉพาะคนที่แม่ง เอาเปรียบขนาดเนี้ยเพลงพี่การนี่แหละพี่เสกยกให้พี่แล้ว สงสัยต้องให้เอาไฟใส่ให้กูหน่อยสิ ขอประมาณเกือบ4 ปีแล้วค่ะ คอนเสิร์ต28 ปีโลโซพี่เนี่ยเก็บลิขสิทธิ์ของพี่เอง FC เสกโลโซ ที่พี่ออกมาเหวี่ยงวีนคือพี่โดนรังแกพี่รอจนเป็น10กว่า20 ปีพี่ก็รอนะ ไม่ได้ว่าใจร้อนออกมาเลยอันนี้รอมาไม่รู้4 ปีแล้วเนี่ย ภาษาไม่ให้อ่านคิดดูดิ ติดค่ะไม่ติด ลูกค้าคนไหนซื้อมาทางการ ไม่มีปัญหา คือการป่วยเป็น SLE ไม่รู้กันจะไปเมื่อไหร่กันต้องจัดการให้มันเรียบร้อยให้เสกกับลูกๆเป็นธรรม ไม่งั้นพี่เสกเขาก็มาไฟแบบนี้อ่ะ ขอบคุณค่ะสำหรับทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พี่เสกและครอบครัวนะคะ ถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ยการก็ยินดีที่ให้ทางแกรมมี่เนี่ยดูแลต่อได้
ใช่
แต่แค่มาปรับกันว่าการอยากรู้ว่าตัวเลขตอนนี้เสกได้เท่าไหร่คือการไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยทุกวันเนี้ย
ใช่ เนี่ยก็พี่ ถึงบอกว่าวัตถุประสงค์คือมาเราไม่ได้ว่าจะมาหาเรื่องมาเห็น
มาเห็นเพราะว่าเสกทำหายกันหายห่างกันไป7 ปี เอกสารของการห้องนั้นเขาเปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้มั่วซั่วหมดพี่ทำงานกับการพี่ก็รู้ว่าการชัดปะ การโกงเคยโกงอะไรไหม
พี่ก็ถึงบอกว่าพอคนอะไรใช่
พี่ว่าการเคี่ยวปะ ไม่ใช่ไง เลยค่ะเพลงของเสกโลโซร้องไปเลยใครไปจับน้องบอกพี่พี่จะไปจัดการให้ดูเพราะเสกเป็นคนบอกว่าเขาแก้ไขแล้วเอามาให้ดู อันนี้ไม่ใช่เขาแก้แล้วเขาบอกเขาจำได้หมดทุกอย่างแหละตรา10พระราชบัญญัติลิขสิทธิ์37เขาเลิกใช้แล้ว พี่สลับพี่อ่านด้วย ตอนนี้มันมีมาตราของปี66แล้วค่ะกับ65บอกว่าหนังสือรับรองรักษาความลับ ทั้งสองฝ่ายก็ต้องรักษากันทั้งสองฝ่ายก็ต้องเซ็นทั้งคู่จบ ถูกไหมไม่ใช่ว่ามาให้การมาเป็นจำเลยบ้า คุณก็ต้องเป็นเหมือนกันอย่างนี้คุณมันเป็นโจทก์แต่ก็เป็นจำเลยซวยดิก็ไม่ใช่ควาย
อ๋อคุณการก็เซ็นทั้งสองฝ่ายอยู่แล้วครับมันมีรายชื่ออยู่
ไม่การจะเขียนเองไม่ใช่ให้ GMM เขียน
อ๋อ
จะเขียนตอนเนี้ย
มันจะครอบคลุมหรือเปล่าครับคุณการ
ครอบคลุมไม่ครอบคลุมก็เอาเท่านี้แหละจะเอาอะไรนักหนา
อ๋อ
อย่าให้ต้องฟ้องร้องกันเลยก็ทุกคนเขาก็รู้กันทั้งโลกแล้วว่าเสกโลโซทำเองทุกอย่างถ้าคุณยังไม่ยอมนี่ก็หน้าด้านเกินไปแล้วค่ะ
อืม
แล้วคุณเอาของเสกโลโซนี่มาหาแดกจนกระทั่งทุกวันนี้คุณจ่ายให้เขาเท่าไหร่ยังไม่รู้เลยต้องการอยากจะทราบด้วยยังไม่พอนะแม่งทั้งให้คนไปเผาซีดีแม่งทั้งฉีกสัญญาอ๋อเกลียดตัวกินไข่ว่างั้น